นี่ครับดันมอครับดันมอ ไม่สนใจก็สนใจอยู่นะ แต่เราดูทางนี้ก่อน เราล็อกซี่ เอาละครับ เราเด็กกาได้เหลี่ยมได้ลายลงมาแล้วครับ เราไปถ่ายตรงหน้างานนะ หลั่งไหลกันเข้ามาเป็นขบวนเหมือนกันนะ ครับเจ้าฟุตโซ่ครับ โอ้นึกว่าจะเนิร์ดๆหน่อยนะหน้างานไม่เนิร์ดหรอกครับเพราะมันเป็นดินหินดินแข็งนะ 6M60 หรือเปล่า ไม่ถามเลยว่าวันหนึ่งได้ประมาณกี่เที่ยวครับ กำลังหลังไหลกันเข้ามาครับนะ อันหนักเต็มไปหมดเลยนะอันเนี้ย โอ้ สุดยอด เราไปผ่านประสบการณ์แบกนี้ก็มานะ16ตักเลยดำขาสั่นยังดำมาแล้ว แต่ตอนนี้ไม่ค่อยสู้เหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนสู้เนาะ แต่นี้เริ่มแผ่วครับ ทำงานคนหนึ่งเขาได้วันหนึ่งประมาณ 15-16 เที่ยวผมไม่ข้าม10อ่ะไม่รู้ไปทำอะไรโอ้ยยกหน้าแน่นอนนะนี่ได้ช็อตเด็ดแน่นอนแบบเนี้ย ฝาท้ายไม่เปิด เนี่ยอันตรายนะท่านผู้ชมแบบเนี้ย ไม่ยกไม่ยกไม่ยกโอ้ย แม่ มีเสียวครับมีเสียวแน่นอน แล้วรถยังแรงอยู่ มันอ่ะ เดี๋ยวไม่ได้ตีฝาท้ายจะนอนไม่หลับกันอีกนะ นี่ครับถือว่าดัมแมนนะ มีประสบการณ์ดีครับ เพื่อเอาหินออกให้รถได้เหยียบด้วยนะ หายากครับดัมแมนแบบนี้นะ บางคนได้แต่ยืนมองแล้ว ยกไม่ไหว แต่ว่าเขาทำงานก็เหนื่อยมากพอแรงแล้วเนาะ ที่วิ่งดินข้างนอกเขาวิ่งตรงไหนกันเนี่ย โอ้วิ่งปานจะรวดกันเลยนะ นี่มาแล้วครับมาแล้วดันขึ้นมานะคุณผู้ชม เป็นอะไร เด็กก้า ปอที่เจริญ ยูโรทู หจกเอฟทีหจกนี้คุ้นชื่อนะครับ รถใหม่ครับโอ้โหมาวิ่งนี้นี่ แต่ว่าแล้วรถเขานะ ว่าอะไรไม่ได้หรอก พอใจรถเขาพอใจ แต่ต่อกระบะมาอย่างนี้มันวิ่งเกษตรได้น้อยครับผม ก็ไม่น้อยครับแต่มันก็มูลกล่องแหละ เราใส่ตามน้ำหนัก เราใส่แบกเดี๋ยวนี้ก็แบกกันไม่ได้แล้วนะครับ แบกก็ เรียบร้อยโรงเรียนจีนแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องลำลาท่านผู้ชมไปโดยคลิปนี้นะเดี๋ยวจะไปต่อกันแล้ว รถเริ่มน้อยแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูทางออกหน้างานมืดๆดีกว่านะ เจอกันหน้างานครับผมสวัสดีครับ